สบายใจฟาร์มเลยใช่ผมเนี่ย รูปไหลนี่
<laughs> วางไหนเกาะ
หูอื้อเลยนี่รูปไหล
รูปหลาย
ขายหมดเลยละ
ขายหยังงัวหรือควาย
ควายครับควายขายหมดเลยละ
ขายหมดแล้ว
ตกสางครับมื้อนี้
ไอ้รูปหลายไปไหน
โอ้ยบ่เลี้ยงรูปหลายหมื่นรูป 13,000
ฮะ
รูป 13,000
จักตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียว
แม่นครับ
ควาย
ควาย
ผู้หรือ
ควายเถิกใหญ่
ผู้ใหญ่
เฮ็ดผมแล้ว สูง 150 เนาะ ข้อยซื้อมา 53 ขาย 50 41 เนาะ
ซื้อมา 53,000
ขาย 41
มาปล่อย 41
แม่น
ให้เวียดหรือให้ไทย
เวียดครับ
เวียด
แม่น
คือปล่อยซั่น
สิจั่งใด๋ซั่น เขาบ่ให้
เออ สิแก่เมือกะ
โอ้ เสียศักดิ์ศรี สิได้เอารถขึ้นกลับนี่มันบ่ได้ มันต้องขายครับ
ขายหน้าขายตา
แม่นครับ เขาสิเว้าให้
อยากขายไทบ้าน แก่ควายกลับเข้าบ้าน
เข้าบ้านบ่ได้ มึงก็มาอีกแล้ว ควายตัวนี้นะ เขาสิว่านะ ก็เลยขายครับ ตัวใดก็ขาย
โอ้ย มันเป็นนำเฮาซื้อมาพลาดบ่ หรือว่าเขาให้ถืก คิดว่า
แม่นครับ เขาซื้อมาพลาดนี่แหละครับ
ซื้อมาพลาด
ไผบ่จักพ่อ
เขาต้องซื้อให้มันได้ต่ำกว่าหั่น
มันควายมันเบิ่งบ่แล้วนะครับ มันว่าอยู่แค่เขาเจ้า 40,000 กว่า เขาเจ้าบ่ขาย
เออ
เขาเจ้าจะได้ 50,000 ปลาย 50,000 ปลาย ก็ลองซื้อเบิ่ง ลุกอีหลี
เขาดัน
ลองอีหลี แม่น
ดันมามันเถาะ
ไผก็ว่างัวขึ้นควายขึ้น จักมันขึ้นอยู่ไส
เออ
คือซื้อราคาเก่าอยู่ซั่นเด้
ครับ
ช่อง 7 ออกช่อง 7 พุ้นนี่ วัวควายราคาพุ่งว่าซั่นว่า ดีใจบ่เท่านี้
เห็นอยู่ เห็นในอัน มันดันขึ้นมาหน้าฟีดเมื่อวานนี่ ว่าควายราคาขึ้น คนไปแห่ขายจังซั่นจังซี่ <laughs> ผมหัวขวนอยู่ว่าสิว่าอยู่ ดากนี่ว่าสิว่าอยู่
<laughs> ซ้ำนี่ก็ซื้อ 30,000 ปลายเก่าจี้นี่ คือจะมาซื้อ 20 ยังน้อยเก่านี่
เออ ตัวเดียว
ตัวเดียวรูป 13,000
แฮงไซส์ใหญ่ๆ นี่แฮง
อันตราย
ไทยนำกันแฮงบ่ค่อยเล่นพร้อม มีแต่เวียด
มันเป็นไปได้หาซื้อร้อยครับ ลุก ครับ ลุกบ่หลาย เออ ได้ก็ได้
น้อยๆ แน่ๆ หมื่นบวกลบนี่
แม่น
เออ ได้หน่อย
หน่อยๆ เอาดูเอา โอ้ ของ
เอาหลายเอา
อันตรายครับตอนนี้
ครับ ครับ เอาสู้ครับ ฮ้อยเต็ก
ครับผม ครับ
เอา <laughs> จ่มเป็ดเป็ดอยู่แต่เด็กเลย ฮ้อยเต็ก
จ่มแต่เป็ด จ่มแต่เด็กแล้วครับ
โอ้ย ก็บ่ว่าแล้วครับ
ท่าน การกำมาปะ
ครับ ลุกเป็นหมื่น
มาสี่หน้าจอๆ เจ๊ๆ เลย
เอาสู้คือเก่าครับพี่น้องเอ้ย ยังเกาะ
ลดลงมา 5,000 นะครับ 50
เปิดราคาฮ้อง 50,000 ครับ
30
เอาเบิ่งพ่อพันธุ์ครับพี่น้อง ลูกหยังก็ครับตัวนี้
CY160 ครับ
CY160 เอกสารเพิ่นยังบ่เหรอ
ยังอยู่ครับผม
ยังอยู่เนาะ สูงเท่าไหร่ก็ครับตัวนี้ ได้วัดหรือบ่
160 โอ้ย 106 157 นี่แหละครับ
157
ตะนอก 160
จักปีครับพ่อนี่
ปี 8 เดือนครับ
ปี
2 ปี 8 เดือนครับ
2 ปี 8 อ่ะ เกือบ 3 ครับพี่น้อง หัวโล้นเนาะครับเนาะ เฮ็ดเขา ครับ บ่มีตำหนิหยัง ไข่ดีอยู่พี่น้อง
2-3 บาทก็ได้แล้ว
อ่ะเบื้องหน้าเบื้องตากันนะพี่น้อง หัวโล้นๆนี่พี่น้องสีเข้มดี เล็บดีครับเล็บงาม หูนะครับเนาะ ครับ <coughs> เอาผู้ใดอยากได้พ่อพันธุ์ครับเปิดเท่าไหร่ครับพ่อนี่
50ครับผม
50,000
ครับผม
ราคาห้องต่อได้
แม่นครับผม
ครับเอา ค่าเกี่ยวบ่พ่อนี่พ่อใช้ ราคาเนี่ยแพง
น้อยกว่าผมลุงผมอ้วนหนากว่านี้
ครับต่อเอาคนว่าต่อได้อยู่ เอามา
แพงงัวหันเกิน 30,000
ครับ ห้อยใช้เพิ่นตีใส่ราคาเนื้ออย่างเดียว
งามกว่านี้
ครับ ตัวน้อยก็แม่นบ่ครับน่ะ
แม่นครับผม
<coughs> ตัวน้อยนี่
30ครับผม
30,000
ลูก KF31 ครับผม
ลูกตัวนี้เป็นลูก KF31 เอกสารยังบ่ครับ
ครับผมยังอยู่ครับผม
เจ็ดเขาเนาะตัวนี้ก็ได้ สูงเท่าไหร่ครับตัวนี้
140 145เนี่ยครับ
145อายุได้ พอ2 ปีไปครับตัวนี้
ปี 7 เดือนครับผม
ปี 7 เดือนเนาะสูงใหญ่ได้อีกหลายพี่น้อง
เริ่มแข้งบ้องแล้วครับ
กำลังเริ่มสิฮัดพี่น้อง ไข่เสมอไข่ดำ หางดีครับตัวนี้ก็ได้ เปิดเท่าไหร่ครับพ่อนี่
30ครับผม
30,000เนาะ
ครับผม
ราคาห้องราคาต่อรองเอา
ครับผม
มีสองตัวมื้อนี่
แมนครับผม
เอาเบอร์โทรไปนะครับผม
098
098 เอาลูกสาวก็มาบ่นี่ ครับสวัสดีครับ ปิดเทอมหรือบ่นางสวัสดีครับ
เทอมละค่ะ
098
มันยังก็สองหนุ่มนี่ <laughs> อย่างว่ายางออกโทรทัศน์
902
เอาไหมครับ
098
098
902
902
7268ครับ
7268
ครับผม
ห้อย
ห้อยโก้ครับผม
ห้อยหยังก็เหรอ
ห้อยโก้ครับผม
ห้อยโก้เนาะทั้งบ้าน
ผู้สะข้ามครับผม
ภูสะคามอำเภอวานอน
ครับผม
สกลนคร
ครับผม
สนใจชมตัวจริงได้
ครับผม
ครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับห้อยครับฝากพี่น้องครับ เพิ่นมากับลูกสาวครับพี่น้องผม <coughs> เคยไปถ่ายคลิปเพิ่นอยู่บ้านครับตอนหนึงพี่น้องอยู่ตลาดเขาก็สนใจดู เอาหลีกเด้อลูกหลานเอ้ย <laughs> เพิ่นมากับลูกสาวครับพี่น้อง อ่ะฝากครับ พอพันธุ์ตัวหนึงใช้งานได้แล้วครับ ตัวหนึงเอาไปฮัดอีกจังหน่อยครับตัวนั้น ลูกพอพันธุ์ดังทั้งสองครับ ลูก ตัวนี้ลูก CY160 ตัวนี้ F31 พี่น้องเอาฝากไว้ครับผม อ่ะทักทายสวัสดีพ่อแม่พี่น้องครับที่กำลังรับชมช่องสบายใจฟาร์มอยู่พี่น้อง มือนี้พาพี่น้องมาอยู่สนาม กุลคำครับพี่น้องทุกมื้อวันพุธครับพบพ้อกันได้ สนามกุลคำอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครครับผม มื้อนี้วันพุธที่ 5ครับพี่น้องวันพุธที่ 5 มีนาคม 2568 ครับพี่น้อง
แยก ดังๆเรื่องนึง
ปล่อยเท่าใดล่ะพอท่านตำนี้
ขาย5,000ครับ
15
ขายแล้วตัวนี้ขายแล้ว
ปล่อยแล้ว15ให้ใช้หรือให้เบียดพอท่าน
ให้ เวียด <laughs> เวียดตุยเฮานี่ล่ะ <laughs> หางตุยนะ
ให้ ห่างไหนก็วะ
หางตุยนะไทยอุดรนี่นะ
ครับครับ
บ่ได้ขายตัวเวียด
ตัวนั้นปล่อยแล้วบ่
ยังครับนี่พ่อตาเพิ่นจองอยู่นี่
โอ้
กำลังคุยกันหารถอยู่นี่
กำลังเพิ่นเอาแล้วบ่เรื่องใด
เพิ่นเออไหนเพิ่น30,000เพิ่นว่านี่เดี๋ยวคันเอาตัวนี้ล่ะเพิ่น
เพิ่นต่ออยู่เพิ่นเบิ่งอยู่ครับ
ครับครับ งบ
เท่าใดก็สิเอาตัวนี้
32ผมว่าจะเอา30,000
ครับ30,000ครับตัวนี้เท่าไหร่หั่นพอท่านนี่
32ครับ
32,000
บางนี้มันจะ เวลาเอาไป บักนี่มันจะขึ้น บ่เร็วกว่าตัวนี้ ที่บอกไว้ตรงๆเลยนะตัดเชิงได้คือกัน ได้อยู่ซ่า เออซ่า ใจคนว่ะ ผมมาไปเป็นครูแม่นบ่ล่ะตัวรถปึ๊บเนี่ยมันสิ ผูกไว้ บ่ใส่หัวแม่เพิ่นเห็น ว่องก็ไปกับ พ่อต้นตามตึกก็ดึงตึกก็เลยโลมันจะเร็วกว่ากัน
คล้ายๆว่า
ถ้าเฮาไปตัวเดียวนี่
หาคู่แข่งให้มัน
เออมันต้องหาคู่แข่งคู่ซิ่งเด้
มันสิแย่งกัน กระตุ้น กระตุ้น
ต้นก็ขึ้นบัดนี้บ่คือขึ้นบัดนี้
เขาหาเบิ่งพ่อพันธุ์บ่ครับ
เอาอีกดอกนึงซะบัดนี้
<laughs> เลาะเบิ่งเฉยๆครับ
ดึงตัวนี้
ครับ
ดึงตัวนี้ออกเอาบักนั้นเขา
เบิ่งของพ่อท่านอยู่
สองดอกก็คือเอากลับบ้านเลยนะ
เพิ่นคุยกันครับพี่น้องเป็นงัว พ่อพันธุ์ครับอายุ
หลายเนาะไอ้มันเสื่องแม่มันจน เศร้าเสื่องไปอย่าง
ประมาณ2 ปีครับ ราคาพอฟังครับ30ปลายครับ พี่น้อง
พ่อใหญ่เสื้อเหลืองนะย่างลงมาแปดลบแล้ว
ก็ว่าบ่ซื้อ
ถึงเราสิซื้ออีหลีค่อยก็ยังขายบ่ได้อยู่
มาเบิ่งงัวงามบ่มานะ
ครับอันง้องามนี่อยากเสวยแล้วมันเป็นจังไดมันอยากเป็นลมโดดนี่ เป็นไงล่ะเป็นแล้วผมคาดคะเนไว้บ่เกิน 3 เดือนตอนนั้นเห็นบ่
อันไหน ครับ ครับ
เนาะเห็นว่าเริ่มขยับขึ้นเห็นบ่
ครับ
เออ มันสิขยับขึ้นทีละน้อย
ตอนนี้ขึ้นแม่นบ่
ครับ
ครับ
แต่ในมุมมองออกไปซื้อก็ยังว่าถูกอยู่ แต่ว่าดันอีกจักเล็กจักน้อยก็สิเริ่มขึ้นเอง
กะ
คนขายก็ให้ดันแหน่บ่แม่นเออ
ขึ้นอยู่กับสภาพ
ขึ้นอยู่กับสภาพแล้วก็งัวแต่ละตัวพร้อม
งัวพร้อม ครับ
บ่แม่นว่างัวลักษณะเท่ากันแล้วสิราคาเท่ากันบ่แม่น
ครับ
ให้ติดเนื้อให้เขาแหน่
ความ ครับ
จ่อยหลายมันก็บ่มีมูลค่า
หลายปานใดบ่นี่ตัวนี้เพิ่นว่า
โอ้ยว่าก็ไปก็มาอยู่
<laughs>
เมื่อยนำ
ก็จะโหอยู่
เท่าไหร่ครับมันงัวงามเฮา
คู่นี้อยากได้45ค่ะ
แพ็คคู่
แม่นค่ะ
แม่นางบ่ตัวนี้ก็ได้
ได้ลูกมาตัวหนึ่งแล้วค่ะ
โอ้เป็นแม่แยกลูก
แม่น
ตอนนี้ท้องว่างเรื่องไหนครับนี่
ท้องว่างค่ะ
สูง145น่าจะได้อยู่ครับ แม่สลีครับเอาไปขุนต่อหรือว่าไปเลี้ยงก็ได้ แยกบ่ครับ
ถ้าแยกอะ ตัวละ25พู้นแล้ว
แยกมันสิราคามันจะขึ้นเนาะ
แม่นค่ะ
ครับ ตัวละ25ถ้าแพ็คคู่เท่าไหร่ก็
ถ้าแพ็คคู่45
45,000โอ้ถือลงหลายครับพี่น้องถือลง5,000ตัวนี้เป็นแม่นางหรือแยกลูกครับตัวนี้
ไอ้เพิ่นสม ไอ้โลโจได้เดือนนึงค่ะ ใบสม
เวียวโลโจสมใบสมหลอดไปเดือนหนึงมันตรวจบ่ทันได้ครับพี่น้องลูกแรกเนาะถ้ามี
แม่นค่ะ
ครับสูง140บวกคือกันตัวนี้ก็ได้เครื่องดำ
พอกันเลย
ครับ เบอร์โทรไปนะครับผม
080
080
601
601
5349
5349
สาวในหอยทางอำเภอบ้านโมงนี่แหละ
ครับผมเอาขอบคุณครับฝาก งัวเลี้ยงครับสองแม่ชาลีกับ ลูกผสมบามันแม่หนึ่งครับ สนใจอยากยกอยากแยกก็คุยกันเบิ่งครับพี่น้องสองตัวนี้ อยู่ตลาดมื้อนี้เป็นตะเบิ่งก็หมูครับพี่น้อง <laughs> ห้อยกำลังมาหุ่มเบิ่งอยู่ครับพี่น้องนี่ ว่างามครับพี่น้องตัวนี้แม่นาง ตัวใดละป้าตัวนี้ ว่างามเท่าไหร่ครับ เปิดห้อง
อยากได้12,500นี่
ต่อได้อยังบ่นี่ราคานี่
ต่อได้จักน้อย
หลักร้อยเนาะครับเนาะ ความสูงสิประมาณ127 28พี่น้อง เครื่องดำสีดีครับ แดงดี นางน้อย
โอ้น่ะแม่นบักใหญ่นึง
โอ้ตัวแม่เพิ่นตัวนี้
แม่เพิ่นตัวนี้
ครับ ตอนนี้เขาจับแยกออกมาแล้ว
เออได้ขายแม่มันแล้ว
โอ้
แยกลูกมัน
ครับ 12เท่าไหร่ก็ละ12,500
12,500
ต่อได้จักหน่อย เอาเบอร์โทรไปนะครับปะ
090
090
368
368
2587
2587
พ่อคูณ
พ่อคูณทั้ง
พรเจริญ
พรเจริญนะครับเนาะเอาขอบคุณครับผม
ครับ
พอสีแดงมาบ่นอมื้อนี้เนาะ
มาอยู่ตัว
รออยู่น้ำมื้อนี้เหรอบัดติ แม่ใหญ่ครับแม่เพิ่นแต่ว่าปล่อยไปแล้วผมก็ลืมถามจักปล่อยไปเท่าใดครับพี่น้อง แม่ใหญ่ๆนี่สายเขา
ถามก็บ่ขายแล้วเนาะ
คมนี่บอกว่า17
แม่นค่ะ
ครับลูกตัวผู้นี่ ทั้งนั้นว่า15ก็ยังว่าแพงอยู่ว่าซั่น <laughs> ห้อยใหญ่เพิ่นห่างใหญ่เพิ่นนั่น <laughs> ลูกตัวผู้ แม่สูง137 38ครับลูกตัวผู้ เอา
มันเป็นโตแล้วได้เนาะ
ครับ
เบิ่งอีแม่นางงามน่ะไปเบิ่ง
ห้องไว้เท่าใดกว่าคมนี่
ห้องไว้17,500
17,500เอาเพื่อต่อจักหน่อยอ่ะลูกบีบนี่เท่าไหร่ครับเปิดเท่าไหร่
ลูก นี่ขายยากพี่ต้อม ของหนูอยู่พี้ค่ะ
โอ้ เพิ่นคนละเจ้า
ค่ะ
ครับ ครับ ฮะ ของห้อยสุบรรณใส่ตัวใด
อันนั้นตัวนี้หมื่น
ลูกตัวผู้
11,500
11,500 อ่ะ ลูกตัวผู้ ลูกอยากตกน้ำเลี้ยงครับ อันนี้ก็แม่นบ่
อันนี้ค่ะ ตัวนี้ค่ะ
แม่นาง
ค่ะ
สูงประมาณ 135 บวกครับ 137 38 นี่แหละ แม่นางงัวงาม โอ้ ใส่เมาตัวนี้พี่น้องนี่
จ้า บ่ทันได้นั่น
เครื่องดำ บ่ทันได้ใส่เข้า
เขียงเนื้อมาให้ 12,500 ค่ะ
โอ้ย เขียงเนื้อก็ได้ครับ งัวเลี้ยง
บาทหมูค่ะ
งัวเลี้ยงเขาเจ้าก็ซื้อเป็นเนื้อคือเก่า เปิดเท่าไหร่ครับแม่นี่
หม่องนี้เปิดไว้ให้ 14,500
14,500 เนาะ งัวเลี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ ตัวนี้ครับ อยากให้เอาไปเลี้ยงครับ มันงามอยู่พี่น้อง เป็นแม่พันธุ์แม่บอกก็พอได้อยู่ดอก
แม่บอกก็ได้
ครับ 14,500 เอาเบอร์โทรไปเนี่ย ห้อยสุบรรณ
093
093
107
107
9524
9524
ค่ะ
ห้อยสุบรรณ
ค่ะ
ครับผม ครับ
เป็นตาขายอยู่บ่ 12,500 เจ้าว่า
ห้อยถ้ามันหลุบมันก็บ่ขายแล้วครับ
บ่ขายแล้วค่ะ
นอกจากกันโสสุด <laughs> ขานแก่เมื่อ
เราเบิ่งมันขายอยู่
ขาดทุนหลาย
กลับไปกลับมาเสียอีก เอาเร็วๆ ดิ คอยซื้อเร็วดิ บ่แม่นซื้อยัง ยังไม่ได้ ยังไม่ได้นี่ เจ้าดูดิ 11,000 นี่ คอยไม่ได้
เบอร์หนึ่ง
เออ คอยซื้อ
ว่าได้ยักตัวอยู่ดิ
คอยซื้อไอ้แพงนะ
มันขาดนี่แล้วผู้ขาย
แม่จำปานี่บ่ ห้อยไพบูลย์
ครับ
แม่จำปานี่บ่
ครับ
เพิ่นให้ 24,000
ครับ
เขาอยากได้เท่าไหร่
อยาก 6,000 หมดแล้วครับ
26 เนาะ ค่ากันอยู่ 2,000 ครับ แม่อ้วนนี่พี่น้อง นี่ <coughs> ในส่วนของงัวอ้วนเด้อพี่น้อง ผมถือว่าราคาพอฟัง พอได้กำไรอยู่พี่น้อง ในส่วนของงัวที่อ้วน งัวสภาพดีๆ ครับพี่น้อง อย่างตัวนี้ห้อยเวียดให้มาแล้ว 24,000 ครับพี่น้อง ความสูงสิประมาณ 140 ครับ น่าจะเป็นแม่มันครับพี่น้อง อ้วนครับ หางลากดินแม่นี่ 24,000 ให้กันอยู่ตอนนี้ ห้อยไพบูลย์เพิ่นอยากได้ 26,000 ครับ นี่พี่น้อง ของเฮาเทขายออกหลายครับ ยกคอกหลายครับพี่น้อง อย่างตัวนี้ก็ 10,500 ครับ แม่นางตัวนี้ ตัวนั้น 8,500 พี่น้อง แม่นางครับ สายเลี้ยงครับ
เอานะ
ครับผม อันไหนครับ ฮะ ปล่อยแล้วบ่นี่พ่อ ปล่อยไปเท่าไหร่ละพ่อนี่
ปล่อยไป 18,000
สองตัวนี่เนาะ 18,000 ครับ ปล่อยให้ป๋านี่บ่ ป๋าสุก เราก็สิมา ครับ เราก็สิมากำไรต่ออยู่จังหน่อย
ดูหาเลย
ครับ กำลังต่อรองกันอยู่
ไปแต่งเมียใหม่ก็ได้
ได้นำเพิ่นแล้วบ่ ได้นำป๋าสุกแล้วบ่นี่
ตกลงกันแล้ว
ตกลงแล้ว ผู้ใดล่ะ ได้นำเพิ่น โอ้ ผู้นั้นบ่ ผู้ผ้าพันคอนั่น ครับ
งัวป๋าแสงเนี่ยมา
ครับ จบเท่าใดผู้นี้บัดนี้
จบอยู่ 20,200 20,500
20,500 แล้วกันเท่าใดล่ะพ่อ สองอันนี่
แต่ผมซื้อเพิ่นนี่ 18,500
18,500 ครับ
25,000 เป็น 18,000 18,000 โอ้ ลืม
ตอนเพิ่นฮ้องนั่น ตอนนั้นเพิ่นว่าเพิ่นอยากได้ 19,000 เนาะ สองตัวนี่ ครับ คุยกันแล้ว ตกแตกกันแล้ว จบที่ 18,500 ครับ ครับ อ่ะ ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้ทางสนามกุลคำครับพี่น้อง ทุกมื้อวันพุธครับ มาพบมาพ้อกันได้พี่น้อง ช่วงนี้งัวที่เข้าตลาดเข้าสนามมาส่วนมากก็สิเป็นงัวจ่อยๆ ครับพี่น้อง บ่ค่อยเป็นตาเบิ่ง บ่ค่อยเป็นตาเลี้ยงครับพี่น้อง การถ่ายทำก็อาจจะบ่มีงัวงามงัวเลี้ยงที่เข้าหูเข้าตาซอไซปานใด ส่วนมากก็สิเน้นๆ ให้พี่ให้น้องเบิ่งราคาการซื้อขายอยู่สนามเป็นหลักแหละพี่น้อง จั่งใดก็ขอบคุณครับ ทุกการติดตาม ทุกการรับชมครับพี่น้อง ที่ให้กำลังใจสบายใจฟาร์มครับพี่น้อง เอา สำหรับมื้อนี้คลิปนี้ก็ฝากพี่ฝากน้องไว้เท่านี้ครับผม สวัสดีครับ